มโนกนคกครับตอนนี้ มาถึงถนนราชดำเนินนะก็ มาลงที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลา ตอนนี้ก็ทั้งแนวฮะ <laughs> ร้านค้าก็ทำให้เศรษฐกิจ ดีขึ้นนะเนี่ยเป็นการสร้างรายได้ให้ดูนี่จีนตก โอ้โหอัน30 บาทนะครับ ก็เป็นการ กระตุ้นเศรษฐกิจครับผมว่านะเนี่ยมีสินค้า เยอะแยะมากของคนเสื้อแดงนะฮะ การกระตุ้นเศรษฐกิจวันนี้ก็อยู่อนุสรณ์สถานนี่ เป็น เวทีของน้องไผ่นะน้องไผ่ เขาก็กำลัง ทำป้ายตั้งแต่เมื่อคืนน่าจะเสร็จแล้วมั้งเนี่ย ใช่ นี่ร่องรอยการทำป้ายนะ วันนี้ก็ กำลังจะไปสมทบที่นู่นนะฮะ อนุสาวรีย์เอ้ย ที่นู่นที่ไอ้ธรรมศาสตร์ ท่าทีประชาชน ก็เจอ แกนนำเจอน้องไผ่เจอหลายคนนะ เจอบก.รายจุด น้องไผ่ อันนี้อะไรเนี่ยต้อน้ำเลี้ยงโอ้โหน่ารักมากนี่ต้อน้ำเลี้ยง น้องๆน่ารักมากนี่มาจากขอนแก่นไหมเนี่ย
มา ใช่ค่ะ
อ๋อมาจากอีสานนะนี่แนวร่วมอีสานอดปลดแอกเรา พี่สวัสดีพี่ สบายดี ครับผมแน่นอน ก็ ช่วยกันฮะตอนนี้ประชาธิปไตยนี่น้องไผ่ก็ ที่ ผู้ เดี๋ยวก็ตามดู ตอนนี้อยู่ เป็นอนุสาวรีย์ เดี๋ยวจะไปกราบไปใจหน่อย ตรงเนี้ยตรง ที่ว่ามีเต็นท์ของเสบียงอะไรเนี่ยตรงริมคลองหลอดนะ ก็มี นะฮะ ไอ รอมาร่วมวันสุดท้ายไอรอก็มาขอรายชื่อ แก้รัฐธรรมนูญนะฮะ โอ้ มีต่อแถว ขอ ร่วมร่างรัฐธรรมนูญนะมาแล้วฮะโอ้สุดยอดฮะเนี่ย นี่คือไอรอนี่คุณภาพมากฮะคุณภาพมาก เดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้เป็นเต็นท์ของ คณะกรรมการพรรคเพื่อไทยนะที่ว่ามาช่วย ปกป้องเยาวชนนะนี่น่าชื่นชมนะนี่ฝ่ายการเมืองก็ลงมาช่วยนะ ของพรรคเพื่อไทย ฝ่ายการเมืองมาช่วย มีผู้สื่อข่าวอะไรเยอะแยะ นี่เป็น ข้างหน้าผมเป็นหนามหลวงนะเนี่ยข้ามไปเป็นหนามหลวง ตรงนี้ก็จะเป็น เต็นท์ของสื่อมวลชน เป็นพยาบาล
สิ่งที่ท่านพกไปนั้นมีแค่เพียงบัตรประชาชนหนึ่งใบเท่านั้น บัตรประชาชนหนึ่งใบเท่านั้นไปยื่นที่ตรงนั้นท่านจะเป็นหนึ่งในผู้ร่วมกันร่างรัฐธรรมนูญฉบับภาคประชาชนขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ไปร่วมกันแก้ไขร่วมลงชื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนด้วยกัน
นี่เป็น ห้องน้ำห้องน้ำ ส้วมที่เขามาบริการนะ ตรงนี้ก็อยู่ตรงข้ามสนามหลวงนะกระจายตามจุด นี่คือหน่วยเสบียงอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ปากทางเข้าสนามหลวงแล้วก็มีป้ายแสดง สัญลักษณ์ ต่างๆป้ายก็ เป็นการออกแบบ ของ เด็ก ไทยฮะนักศึกษาแล้วก็ประชาชนนะก็มีชื่อด้วยของทางสถาบันด้วย น่าสนใจครับ อันนี้ก็เป็น น้องเพนกวินฮะ ก็โอ้โห Amazing ครับ ก็จะเป็น ป้ายต่างๆเจ้าหน้าที่พอดีเว้ย อันนี้ก็ป้ายเนี่ย แสดงสัญลักษณ์ รอบสนามหลวง ครับ นี่ก็เป็น ถูกขังในกรง แม่ๆก็มาเยอะประชาชนมาเยอะฮะ ตรงนี้ก็เนี่ย โอ้สวยครับ แสดงสัญลักษณ์ น่าไปดู โอ้โหป้ายนี้ผมชอบมาก ที่โลกใบนี้ยังเสียงเราโลกใบนี้ไม่เคยขาดตัวตลก ก็ ป้ายนี้ เป็นไทยกับก็ดูกันนะ ก็มีเจ้าหน้าที่มายืนตามจุดนะครับ แล้วก็ ผิดพลาดในการพูด นี่น่าจะเป็นภาพกิจกรรมที่ ท่าแพเชียงใหม่ เยอรมัน ถ่ายภาพ นี้ก็สวยนะ จะมีตลอดแนวแสดง เหมือนนิทรรศการนะ จะ ภาพนี้โอ้โห รูป ไทยเนี่ยหน้าตาน่าเกลียดมาก สมองอะไร มาเลย พูดนักศึกษา ปราศัย จะมีตลอดแนว เดี๋ยวผมพาไปธรรมศาสตร์กัน ตอนนี้เข้ามาสนามหลวงนะจะมี เสื้อแดงมาให้เสื้อฟงเซลฟี่ เยอะแยะ แม่มาจากไหนกันแม่
มาจากเมืองทองค่ะ
โอ้มากันในกรุงเทพอะเนาะเมืองทอง
นนทบุรี
อ๋อนนทบุรีเมื่อคืนก็มีงานที่นนท์เนี่ยเหรอ
ไม่รู้สิ
อ๋อ
แต่ ที่นนท์ก็จะมีการนั่งเรือ
อ๋อครับ
นั่งเรือที่ท่าน้ำปากเกร็ดอ่ะ
อ๋อกำลังแห่มาครับ
ใช่ใช่ แต่เราไม่นั่ง
มีการ แห่เรือมา
เรามารถตู้
ครับ ตอนนี้กำลังเดินข้ามสนามหลวงไปที่ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ สนามหลวงแต่ก่อนก็ ที่ชุมนุมประชาธิปไตยครับ มีประวัติ ยาวนานเนี่ยพาเดินไปสนามหลวงครับ ก็มาธรรมศาสตร์นะครับตอนนี้ก็ กำลังเดินเข้าไป จะมีสินค้าน้องๆมาขาย นักศึกษา มาขายนะครับก็เดี๋ยวพาเข้าไปข้างใน วันนี้คือวันที่ 19 กันยายน ครบรอบ 14 ปีของการยึดอำนาจ เจอพี่เดี่ยวของเรา สบายดีนะพี่ เหมือนเดิมเหมือนเดิมคิดถึงคิดถึงคิดถึง นี่ก็ ผู้กล้าประชาธิปไตยของเราเหมือนเดิมพี่เดี่ยว พาไปดูข้างในครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่สนาม ฟุตบอลของ ธรรมศาสตร์นะ ตรงที่นี้ก็เป็นประวัติศาสตร์อีกที่หนึ่งนะที่ว่า มีการ เข็นฆ่านักศึกษาอ้างว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะ มา อยู่ที่ธรรมศาสตร์แล้วก็ กราดยิงเข้ามา คนตายเยอะในธรรมศาสตร์ มีประวัติศาสตร์นะที่นี่ อยู่ใน ประวัติศาสตร์เขาก็กำลังเดินทางมา ประชาชน ทุกหมู่เหล่าที่รักประชาธิปไตยมา วันนี้มีหลายรุ่นนะมีรุ่นเด็กรุ่นแก่รุ่น เหงือกรุ่นเล็ก รุ่นโตมากันหมดแล้ววันนี้ เยอะ ก็จะเป็นประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งครับเพราะวันนี้ ครบรอบ รัฐประหาร 14 ปีพอดีไม่น่าเชื่อ 14 ปี 19 กันยายนวันที่เขายึดอำนาจอยู่นี้ เราดูฮะเราดูผู้คนนะเย็นนี้ อันนี้ บรรยากาศทางเข้าฮะประตูทางเข้า ผู้คนกำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับ หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายฮะนี่ ประตูทางเข้า ตรงไปก็เป็นสนามฟุตบอลฮะเป็นเวทีฮะ ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาครับ
ดูแลทำความสะอาดด้วยละกันนะคะอย่าได้พลาดอย่าได้ช้าคิวต่อไปนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องปอยจากมหาสารคามค่ะ
อันนี้อยู่ ฟุตบอล
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยและรักความเป็นธรรมทุกท่านครับ ผมบอยจากแนวร่วมนิสิตมมสเพื่อประชาธิปไตยวันนี้เดินทางไกลภายใต้จุดมุ่งหมายเดียวกันนั่นคือให้ทรราชมันจบที่รุ่นเราใช่ไหมครับพี่น้อง ขอเสียงดังๆส่งไปยังทำเนียบตึกไทยคู่ฟ้าให้มันกลัวพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทั้งจากอีสานจากเหนือจากกลางใต้ตะวันออก70 ล้านคนที่กำลังดูพวกเราอยู่จะต้องได้รับรู้ว่าวันนี้ที่เราเสียสละเดินทางกันมากันไกลเพื่อที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงให้บ้านเมืองมีความเป็นธรรมให้บ้านเมืองมีประชาธิปไตยเสียทีใช่ไหมครับพี่น้อง นี่แหละคือจุดหมายที่สำคัญนี่แหละคือกงล้อประวัติศาสตร์ที่จะทำให้บ้านเมืองเราเกิดการเปลี่ยนแปลง นายประยุทธ์จันทร์โอชา บังอาจเหยียบย่ำศักดิ์ศรีพี่น้องประชาชนคนไทยอยู่ในตำแหน่งมา6 ปี ไม่เคยเห็นความทุกข์ยากลำบากของพี่น้อง ปัดแต่ภาระไม่รับผิดชอบ
มาเดิน
ปล่อยให้พวกเราตกตายไปตามยถากรรมมาวันนี้เราจะมาทวงคืน
ก็คือพวกที่ยึดอำนาจไปจากประชาชนใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น
ดูน้องน่ารักมาก
วันนี้นะคะวันนี้เราจึงมีคำขวัญว่า
ยก3 นิ้วโอเค ก็ มีทุกอาชีพครับมี
มีคำขวัญว่า
ทุกอายุฮะมี
ไอ้ยะ
ตั้งแต่ม
ไม่รู้คำขวัญฉันไม่รู้รู้แต่ว่าวันที่ 19จะมาเจอกันที่
.1 อนุบาล อนุบาลมากับพ่อแม่นะ
วันที่19เราจะมาเจอกันที่
ตอนนี้อยู่ข้างสนามหลวงฮะออกมาตรงเสบียง ก็ตรงนู้นก็เป็นเสบียงฮะเสบียงไป
ผมว่าฉุกเฉินกัน
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกใครคน มันคือท่วงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา เธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำ เสียงชาวคน คือแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน ดวงดาวยังประกายทอแสงเธอรักแรงยามมืดมนบนฟ้าไกล ผูกใจเรารวมประสานศรัทธามันสู้ถึงวันเราได้ชัย ปรบมือดังเสียงกลอง และมาร้องว่าไม่ยอมให้ผู้ใด มาทำลายริดรอนสิทธิเสรี ที่เรามีตราบที่เรายังหายใจ จับมือเดินก้าวไป เราคือเพื่อนกัน เธอจะกลับไปเรียกใครคน มันคือถูกทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันที่เป็นเสียงเท้าของมวลชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน ดวงดาวยังประกายทอแสงจะรักแรงยามมืดมนบนฟ้าไกล ใจเรารวมประสานศรัทธามันสู้ถึงวันเราได้ชัย ปรบมือดังเสียงกลอง และมาร้องว่าไม่ยอมให้ผู้ใด มาทำลายริดรอนสิทธิเสรี ที่เรามีตราบที่เรายังหายใจ จับมือเดินก้าวไป เราคือเพื่อนกัน เราคือเพื่อนกันช่วยกันร้องเลยเร็ว เราคือเพื่อนกัน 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 เราคือเพื่อนกั เราคือเพื่อนกัน ขอบคุณครับตบมือให้ตัวเอง
ครับตอนนี้ยังอยู่สนามหลวงฮะตอนนี้ก็มี นักมาดูดนตรีก็เล่นเพลงเพราะมากนะครับโอ้โห เจอขาใหญ่อะ เบียร์ช้าง เจอช้างได้ไงเนี่ย ผมชอบสิงห์พี่ แล้วก็ดูบรรยากาศ คนผมว่าน่าจะ มาดูบรรยากาศ
นักข่าวทำงานบ้างดิพี่ขี้เกียจนักข่าวทำงาน เสียหายเยอะ
ก็เป็น นั่งโหลดข่าวเลยนะ
นานไปนั่งในสภา ลามาลิลา ขึ้นต้นก็เป็นทหารพออยู่นานๆไปนั่งในสภา ลามาลิลา ขึ้นต้นก็เป็นทหารพออยู่นานๆไปนั่งในสภา
วันก่อนเขาจับผู้ใหญ่
วันก่อนเขาจับผู้ใหญ่
พอวันต่อไปมาจับนักศึกษา
พอวันต่อไปก็มาจับนักศึกษา
ต่อมาคุกคามนักเรียน
ต่อมาคุกคามนักเรียน
ที่หัวเกียนบอกว่านายสั่งมา
ที่หัวเกียนเขาบอกว่านายสั่งมา ลามาลิลา ขึ้นต้นก็เป็นทหารพออยู่นานๆไปนั่งในสภา
อ้าว
ลามาลิลา ขึ้นต้นก็เป็นทหารพออยู่นานๆไปนั่งในสภา
คุณพี่กลัวมากใช่ไหม
คุณพี่กลัวมากใช่ไหม
ทำไมสอดแนมเด็ก15
ทำไมสอดแนมเด็ก15
มันสอนเนี่ยทำไมเด็ก
ลา มาลิลา
ขึ้นต้นก็เป็นทหารพออยู่นานๆจะไปนั่งในสภา ลามาลิลา ขึ้นต้นก็เป็นทหารพออยู่นานๆจะไปนั่งในสภา